การจัดบริการ พัฒนาการและโครงสร้างเพื่อการบริหารจัดการต้นแบบการใช้เงินภาษี เพื่อมีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า National Health Service เอ็น เอช เอส หรือระบบบริการสุขภาพแห่งชาติ ที่ทำให้มีหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าในประเทศอังกฤษ เกิดขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ในขณะที่โครงสร้างที่เป็นกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งในปัจจุบันเรียกว่า Department of Health มีพัฒนาการมาก่อนหน้านั้น ในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้า เริ่มมีหน่วยงานในระดับชาติที่ดูแลเรื่องสุขภาพ เรียกว่า Board of Health ต่อมาในปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสี่ เรียก General Board of Health และกระทรวงสุขภาพหรือกระทรวงสาธารณสุขเกิดขึ้น ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยที่มีกระทรวงประกันสังคม เกิดมาก่อนตั้งแต่ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด กระทรวงสุขภาพและกระทรวงประกันสังคมถูกยุบรวมกัน ตั้งเป็นองค์กรใหม่เรียกว่า Department of Health and Social Security และอีก ยี่สิบ ปีต่อมา แยกเป็น Department of Health และ Department of Social Security อีกครั้งจนกระทั่งถึงปัจจุบัน รู้จักระบบหลักประกันสุขภาพอังกฤษ เอ็น เอช เอส ใน แปด กราฟรายงานระบบหลักประกันสุขภาพของประเทศอังกฤษ ได้ร่างนโยบายระบบบริการสุขภาพแห่งชาติ ที่ครอบคลุมการจัดบริการสุขภาพฟรีสำหรับประชาชนทุกคนในสหราชอาณาจักร โดยไม่คำนึงถึงระดับรายได้ เจ็ดสิบ ปีต่อมา ระบบ เอ็น เอช เอส มีการพัฒนาจนมีขนาดใหญ่ และมีความซับซ้อนมาก บทความนี้ได้จำแนกความซับซ้อนของระบบ เอ็น เอช เอส ออกเป็น แปด กราฟ เพื่อให้ง่ายต่อการอธิบายการเปลี่ยนแปลงจากอดีตสู่สถานะในปัจจุบันของระบบ เอ็น เอช เอส การเพิ่มขึ้นของขนาดตามสัดส่วนของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ มีงบประมาณจากภาษีทั่วไป และระบบประกันสุขภาพของประเทศ เพื่อสนับสนุนระบบบริการสุขภาพเพิ่มขึ้น อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา โดยมีสัดส่วนรายจ่ายด้านสุขภาพต่อผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ซึ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากเพียงร้อยละสองในช่วงปีแรก ๆ ของการก่อตั้งระบบ เอ็น เอช เอส จนถึงร้อยละเจ็ดในปัจจุบัน หรือเฉลี่ยร้อยละสี่ในช่วงเวลาดังกล่าว
ค่ะหัวข้อต่อมาก็จะเป็นบุคลากร เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ระบบสาธารณสุขของอังกฤษ ที่ค่าใช้จ่ายดำเนินงานอาศัยเงินงบประมาณจากผู้เสียภาษี และมีชื่อเรียกว่า บริการสาธารณสุขแห่งชาติ หรือ เอ็น เอช เอส มีอายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี เพราะตั้งขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ในวาระครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปี การบริการของ เอ็น เอช เอส เต็มไปด้วยปัญหามากมาย เช่น คนไข้ต้องรอเป็นเวลานานขึ้น ในการเข้ารับการรักษาโรคไม่เร่งด่วน การบริการสาธารณสุขจะได้ผลและมีประสิทธิภาพขึ้นอยู่กับ สอง อย่างก็คือ งบประมาณและจำนวนบุคลากรทางการแพทย์ นับจากก่อตั้งขึ้นมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด งบประมาณของ เอ็น เอช เอส เพิ่มขึ้นปีละ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นักเศรษฐศาสตร์สาธารณสุขระบุว่า ปีหนึ่งต้องเพิ่มขึ้นประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อให้การดำเนินงานของ เอ็น เอช เอส มีประสิทธิภาพสูง ส่วนบุคลากรทางการแพทย์ก็ขาดแคลนถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด คน หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ ระบบการสาธารณสุขของอังกฤษได้รับเงินสนับสนุนจากภาษีที่เก็บทั่วไป การให้บริการไม่มีค่าใช้จ่าย ต่างจากระบบบริการสาธารณสุขในยุโรปที่งบประมาณมาจากระบบประกันสุขภาพที่ผู้ประกันสุขภาพทุกคนต้องจ่ายเงินส่วนต้นกำเนิด เอ็น เอช เอส หนังสือชื่อ The Nest เขียนไว้ว่า หลังสงครามโลกครั้งที่สอง รัฐบาลอังกฤษภายใต้การนำของพรรคแรงงาน เสนอแผนงานรัฐสวัสดิการแบบครอบคลุมทั่วด้าน การบริการสาธารณสุขแห่งชาติที่ไม่มีค่าใช้จ่ายในจุดบริการ คือสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญของแผนงานนี้ ก่อนหน้านี้ในเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด กระทรวงสาธารณสุขอังกฤษได้ส่งเอกสารแผ่นพับชี้แจงให้แก่ทุกครัวเรือนในอังกฤษ โดยเขียนไว้ว่าทาง เอ็น เอช เอส จะให้การดูแลทางการแพทย์ การรักษาฟัน และการพยาบาล คนทุกคนไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจน ผู้ชายผู้หญิงหรือเด็ก สามารถใช้บริการนี้ หรือเป็นบางส่วนจะไม่มีการคิดค่าบริการใดๆ ยกเว้นบางรายการพิเศษ จะไม่มีการกำหนดคุณสมบัติผู้ใช้บริการที่ต้องมีการทำประกันสุขภาพ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่การกุศล พวกคุณทุกคนคือคนที่จ่ายเพื่อสิ่งนี้ ส่วนใหญ่ในฐานะผู้เสียภาษี และบริการนี้จะช่วยบรรเทาความวิตกกังวลเรื่องเงินทองในยามเจ็บไข้ได้ป่วย คนอังกฤษสามารถเข้าเข้ารับษาการรักษาในจุดไหนก็ได้ในอังกฤษ วัตถุประสงค์ของ เอ็น เอช เอส คือให้บริการสาธารณสุขโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในจุดบริการ คนที่มีถิ่นอยู่ในอังกฤษที่ใช้บริการจึงไม่ต้องเสียเงิน ส่วนคนที่ไม่มีถิ่นพักถาวรสามารถได้รับการรักษาฉุกเฉินและการดูแลสุขภาพเบื้องต้นโดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายหากมีการดูแลสุขภาพที่ต่อเนื่อง จากนั้นบริการสาธารณสุขเบื้องต้นของ เอ็น เอช เอส ได้แก่การตรวจโรคและการดูแลการป่วยเรื้อรัง การผ่าตัดเล็ก การจ่ายยาคนป่วยนอก และการวางแผนครอบครัว การเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลมาจากการส่งตัวของแพทย์ที่ดูแลเบื้องต้น หรือในกรณีฉุกเฉิน ซึ่งคนป่วยจะไม่มีค่ารักษาพยาบาลใดๆค่ะ
งบประมาณค่าใช้จ่ายของ เอ็น เอช เอส มีการปรับเพิ่มขึ้นทุกปี ในปีงบประมาณ สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ รัฐบาลจัดตั้งงบไว้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แสนล้านปอนด์ เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าที่ตั้งงบไว้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แสนล้านปอนด์ ถือว่าเป็นสัดส่วนหนึ่งในห้าของงบประมาณแผ่นดินของประเทศในแต่ละปี แม้กระทั่งก็ตาม มีเสียงเรียกร้องตลอดเวลาว่ารัฐบาลจะต้องเพิ่มงบประมาณให้อีก เนื่องจากปัญหาขาดแคลนทรัพยากรทางการแพทย์ ขณะที่จำนวนผู้ป่วยรอการรักษาพยาบาลเพิ่มมากขึ้นทุกวัน ทุกปี เพราะจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นทุกปี เมื่อเทียบสัดส่วนประชากร กระทรวงสาธารณสุขของอังกฤษได้ประกาศเพิ่มงบประมาณให้ เอ็น เอช เอส อีก สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ล้านบาท พร้อมทั้งสนับสนุนงบประมาณให้กองทุนส่งกลับผู้ป่วยอีก ห้าร้อย ล้านปอนด์ ประมาณ สองหมื่นแปดร้อย ล้านบาท เพื่อลดอัตราการครองเตียงในโรงพยาบาล และให้สามารถจำหน่ายผู้ป่วยออกได้เร็วขึ้น โดยหวังว่าจะสามารถลดแรงกดดันในแผนกอุบัติเหตุและฉุกเฉินได้ และปลดล็อกการส่งต่อผู้ป่วยจากรถพยาบาลให้เข้ารักษาการรักษาในโรงพยาบาลได้ ส่วนประเทศไทย ในรอบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา งบประมาณของโครงการ สามสิบ บาท รักษาทุกโรคได้ในระยะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น ล้านบาท และมีการปรับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปี โดยในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา งบกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมีวงเงินอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้าน คิดเป็นร้อยละ หกจุดสี่สอง ของงบประมาณประเทศ
วิธีการให้บริการ การกำหนดให้ประชาชนทุกคนต้องเลือก เพื่อขึ้นทะเบียนกับแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป ซึ่งทั้งหมดอยู่ในภาคเอกชน ในนามรัฐ เอ็น เอช เอส เป็นผู้จ่ายค่าตอบแทนให้แพทย์แทนประชาชน โดยประชาชนได้สิทธินี้ก็ต่อเมื่อใช้บริการกับแพทย์คนที่ตัวเองเลือกเลือกขึ้นทะเบียน ยกเว้นกรณีฉุกเฉิน สิทธินี้จะครอบคลุมการรับบริการกรณีฉุกเฉินที่แผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลด้วย ด้วยระบบนี้ เด็กเกิดใหม่ ผู้ย้ายออก และได้สิทธิเป็นประชาชนของประเทศสหราชอาณาจักร จะต้องมีเลือกแพทย์ประจำตัว ทุกคนต้องตามข้อบังคับของกฎหมาย เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนเลือกแพทย์คนใหม่ จะมีระบบที่ทำให้เวชระเบียนถูกส่งจากคนเดิมไปยังแพทย์คนใหม่ ด้วยระบบภายในของ เอ็น เอช เอส ทำให้ถึงแม้คนพบแพทย์คนใหม่ แต่ข้อมูลของคนไข้ยังคงมีความต่อเนื่อง หลังจากมีระบบประกันสุขภาพถ้วนหน้า การขึ้นทะเบียนกับสถานบริการในชุมชนจึงมีสองลักษณะคือ หนึ่ง การขึ้นทะเบียนในลักษณะแบ่งพื้นที่โดยรัฐ สอง การขึ้นทะเบียนกับแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปตามที่ประชาชนเลือกตามความสมัครใจ ในปี คศ หนึ่งเก้าหกห้า และมีพัฒนาการมาอย่างต่อเนื่อง กลไกสำคัญที่ทำให้เกิดการทำงานร่วมกันเป็นทีมสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง รัฐมีนโยบายให้แพทย์เวชปฏิบัติทั่วไปสามารถใช้บางส่วนในตัวอาคารที่เป็น Health Center เป็นสถานที่เพื่อให้บริการประชาชน สอง การสร้างระบบให้พยาบาลชุมชนรับผิดชอบประชาชนตามบัญชีรายชื่อที่ขึ้นทะเบียนไว้กับแพทย์ สาม มีการโอนบุคลากรที่อยู่ใน Health Center ซึ่งเดิมอยู่ภายใต้ Local Authority เพื่อให้มาอยู่ใน เอ็น เอช เอส สี่ ถึงจุดสุกงอมที่มีความจำเป็นที่จะต้องทำงานร่วมกันเป็นทีม ในส่วนของการร่วมมือกับเภสัชกร แพทย์จะเป็นผู้สั่งยาในใบสั่งยา คนไข้ไปรับยาที่ร้านขายยา เรียกว่า Chermed จากเภสัชกรซึ่งเป็นเอกชน โดยเภสัชกรจะเบิกเงินค่ายา รวมทั้งได้รับค่าตอบแทนการจ่ายยา โดยที่คำตอบแทนการจ่ายยานี้จะได้รับเป็นเงินก้อนในลักษณะเหมาจ่ายเป็นรายปี ผ่านสมาคมเภสัชกร จึงเรียกรูปแบบการนำภาษีมาใช้ในลักษณะนี้ว่า เบอริดโหมด แต่ผู้ที่มีบทบาทในการออกแบบที่สำคัญคือ อโนลิน เบแวน ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้น เมื่อคนไข้นำใบสั่งยาเพื่อไปรับยาที่ร้านขายยา จะมีคนไข้บางกลุ่มที่จะต้องจ่ายเงินบางส่วนที่ร้านขายยา โดยจ่ายให้ เอ็น เอช เอส ผ่านร้านขายยาทันตแพทย์ ต้องจ้างผู้ช่วยทันตแพทย์ทำงานในคลินิก ได้รับการส่งเสริมให้เข้าไปใช้ตัวอาคารของ Health Center เป็นสถานที่ทำงานเช่นเดียวกับแพทย์เวชปฏิบัติทั่วไป โดยมีผู้ดูแลสุขภาพฟันทำหน้าที่ให้บริการส่งเสริมและป้องกันฟัน ซึ่งมีสถานที่ทำงานอยู่ที่ Health Center อยู่แล้ว เอ็น เอช เอส ยังมีพัฒนาให้มีศูนย์แล็บและเอ็กซเรย์ เช่น ในช่วงปี คศ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยเฉลี่ยจะมีเอ็กซเรย์หนึ่งเครื่องต่อประชากรประมาณ สามหมื่น คน ซึ่งมักจะมีอยู่ที่ Health Center ขนาดใหญ่ และบางพื้นที่ใช้ร่วมกับโรงพยาบาล รวมทั้ง เอ็น เอช เอส ได้สร้างระบบการบรรจุสเปซิเมนที่ได้มาตรฐาน แบบฟอร์มสำหรับการส่งแล็บ รวมทั้งการรายงานผล ซึ่งตอบสนองในกรณีที่ต้องการผลอย่างเร่งด่วนด้วย สำหรับรายละเอียดขององค์ประกอบและการให้บริการต่างๆ จะกล่าวถึงต่อไป
เทียบกับประเทศไทย การเดินทางภายในประเทศอังกฤษค่อนข้างสะดวกสบาย มีขนส่งสาธารณะรองรับในทุก ๆ เมืองของอังกฤษ ล้วนมีบริการระบบขนส่งมวลชนสาธารณะทั้งสิ้น แต่จะเดินทางด้วยวิธีการใดให้มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนั้น ก็ขึ้นอยู่กับความแตกต่างของแต่ละพื้นที่ การเดินทางที่แนะนำเป็นพิเศษคือรถเมล์ หรือในอังกฤษเรียกว่ารถบัส ที่มีอยู่หลากหลายสาย วิ่งควบคุมแทบทุกพื้นที่และสาและสถานที่สำคัญต่างๆ ภายในเมือง จึงง่ายต่อการที่จะเดินทางไปสถานบริการโดยการนั่งรถบัส จึงการซึ่งการเดินทางนั้นใช้เวลา สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาที หรือจะมากไปกว่านั้น ซึ่งขึ้นอยู่กับระยะทางของสถานบริการที่จะไปด้วย และเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในประเทศอังกฤษและประเทศไทย ทำให้การเดินทางล่าช้าลง อาจมีข้อขัดข้องจากทั้งตัวบุคคลหรือสถานที่นั้นๆ ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งและสถานบริการที่ใช้เข้าร่วมรับในการบริการ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ